วันนี้นะคะพี่นุชจะมาทำผัดพริกแกงเขียวหวานนะคะปรุงด้วยน้ำซอสครัวสมบูรณ์โคตรกัดนะทุกคนมาดูวิธีการทำนะคะ ก็ใส่น้ำมันไปก่อนนะใส่น้ำมันไปก่อนทำง่ายๆสบายๆเลยทุกคนใครก็ทำได้นะคะ นี่ใส่น้ำซอสลงไป ไม่ใช่ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่ พริกแกงเขียวหวานลงไปนะคะซื้อทั่วไปที่ตลาดนะคะ ถ้าใครไม่มีกะทิไม่มีนมสดก็ใช้นมโรงเรียนได้นะคะมันใช้ด้วยกันได้นะทุกคน นี่ง่ายๆเลยนะคะ หมูถ้าใครยังไม่สุกนะอันนี้หมูที่ร้านครัวสมบูรณ์โคตรกัสสุกแล้วนะคะก็ใส่ลงไปได้เลยแต่ถ้าไม่สุกอ่ะทำให้มันสุกนะคือผัดผัดผัดอย่างเงี้ยให้มันสุกนะคะให้มันสุกนะคะใส่หมูลงไปนะคะใส่หมูลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่านี่แหละไม่ต้องน้ำสต๊อกน้ำอะไรน้ำเปล่าๆเลยนะคะทุกคนนะน้ำเปล่าๆเลยนะคะใส่ลงไปนะคะ นะ อันนี้หมูสุกแล้วทำอย่างรวดเร็วนะใส่น้ำลงไปนะ หรือว่าใส่ อันนั้นลงไปอีกก็ได้อะไรนะ นมสดเนาะ แล้วก็ใส่น้ำซอสที่สำคัญคือใส่น้ำซอสนะคะน้ำซอสเมื่อกี้พี่นุชเอาซอสไปไว้ไหนอ่ะนี่นะทุกคนนะนี่คือสำคัญมากนะคะนี่น้ำซอสนะคะน้ำซอสในขวดนี้แหละนะในขวดนี้แหละขวดใหญ่ขวด60ใส่น้ำซอสลงไป1 2ใส่2ช้อนพอเป๊ะนะหรือว่าใครคิดว่ามันยังไม่เป๊ะก็ชิมก่อนชิมได้นะคะชิมได้ชิมก่อนมันเอาดูตรงนี้นะ ถ้ามันเค็มไปนะถ้าเราใส่เกินเราก็ใส่น้ำลงไปเพิ่มนิดหน่อยนะคะเนาะ ถ้าใครชอบกินหวานนะใส่น้ำตาลนะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะถ้าใครชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปนะ อันนี้ใส่2ช้อน นะจริงๆถ้าใส่ช้อนเดียวก็ได้นะก็ชิมเอาเพราะว่าในพริกแกงเขียวหวานอ่ะมันมีเครื่องอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เลยออกเค็มๆนะแต่เราการที่มันเค็มเราก็ต้องตัดหวานใช่ไหมทุกคนใส่โหระพาลงไปละ โอเค เป๊ะจบอันนี้พริกแกงเขียวหวานปรุงด้วยน้ำซอสครัวสมบูรณ์โคตรกัดนะ2ช้อนทุกคน2ช้อนเป๊ะมากไม่ต้องใช้เครื่องปรุงอื่นเลยโอเคไปขอบคุณค่ะ